มาผมตามมาโอ้โหห้องนี้ ห้องตันอีกแล้วว่าแล้ว ผมได้เสียงอยู่ตรงนี้ เต๋ <laughs> เฮ้ยนี่ผมเจอแล้วเลือดตีบแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่สวัสดีเพื่อน <laughs> ตกใจไหมเพื่อน โหมดใหม่ Light Out หรือโหมดดับไฟ เป็นโหมดที่ทำให้แผนที่นั้นมืดมากๆ ด้วยโหมดนี้จะทำให้ killer แล้วก็ sur no perk แล้วก็ add-on วัดกันที่ gameplay ล้วนๆ ซึ่ง killer จะไม่เห็นรอยเท้า sur เลย แต่ sur ก็จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจของ killer เช่นกัน โอเค ไปดูกันว่าโหมดนี้จะปั่นและสนุกกันมากแค่ไหน Let's go dude เอาว่ะออกด่านจตุรัสพินาศด้วยเอ้าแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมบ้านแบบ อยู่ดีก็มีเสียง เครื่องปั่นไฟเฉย เนี่ย คือเริ่มมามีคน ได้ปั่นไฟเลยหรือว่ายังไงเฮ้ย โอ้โห มันมีคนมองตามเว้ย คือเอาจริงๆอะโหมดนี้มันมาแต่เมื่อวานแล้วนะแต่คือผมแบบ ไม่ได้เล่นไงเมื่อวานคือแบบอยู่ดีก็ง่วงนอนไวเอาแล้วคือไม่มีรอยเท้าด้วยโอ้โหอย่างสุดจัดเลยผม อย่างสุดจัดเลยนะตอนนี้อ่าบอกว่าจะพังก่อนแล้วก็ฉีกมา <laughs> แน่แน่ๆต้องหลงจนได้ไฟอะแหละ อืมโอเคแขวนมาแต่เท่าที่รู้สึกดูเหมือน เหมือนเครื่องปั่นไฟจะเหมือนถูกปั่นอยู่ทุกที่เลยปะ หาคนก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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  ใครบางอาจมองผมอะมองมาเฮ้ยเอาว่ะแล้วคือมัน no perk no on จริงทุกคนแต่ โอเคดูไปให้มากสุดก่อนนะว่า เครื่องหน้าเนี่ยมีคนปั่นอยู่ แต่เหมือนจะปั่นไฟไวปะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอเคผมเดินแบบ เลาะขอบ map ไปเลยตอนเนี้ย ปั่นปะเนี่ย ปั่นปะเอ้ยเหมือนจะ เหมือนจะเหมือนจะไม่อยู่โอ้แล้วเมื่อกี้ระเบิดอะไรวะเนี่ยโอ้ตอนนี้คือแบบมืดตึ๊บจริงทุกคนคือแบบไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยเฮ้ยมีคนโอ้โหมีคนอยู่ตรงนี้ แล้วคือมันไม่มีรอยเท้าตอนนี้คือถ้าเกิดเราทำใครหลุดหลุดมือไปนิดเดียวนี่คือแบบชิบหายเลยโอ้โหชิบหายจริง หายเลยโอเคตอนนี้ก็คุมโปร่งใหม่ หาคนก่อน เรียบร้อยเพื่อนมองไม่เห็นหน้าใช่ไหมเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่โดนเฉย เอ้ยโอ้โหคนที่วิ่งแบบไม่มองหลังเลยคนนี้อืมตีไปก่อน โอกาสอะยังมีแบบอีกถมเถไปแต่ แต่ แต่หายอ๋อดีๆอยู่ดีอยู่ดีโอ้โหเจอตีฟเฉยโอ้โห นี่คือถ้าเกิดไม่เห็นรอยเลือดเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าเราไล่ใครอยู่เลยเลยตอนเนี้ย เอาเพื่อน ตอนนี้เพื่อน ตายยากปะเออไม่มีตายยากดีกว่ามัน no perk ลืมโหมดนี้ โหมดนี้มัน no perk เราเราเทียบเครื่องได้ไหมหรือว่ายังไงโอเคเพื่อนก็ อืมฝรั่งไปก่อนผมว่าเกิดเราเล่นเมเยอร์น่าจะสนุกกว่านี้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเราเทียบเครื่องได้ปะ ไหนก็คือแบบอืมเอาแบบทวงเกมหน่อยเอ้ยเดี๋ยว ใครมาเอ้ยเดี๋ยวคนที่เป็นนั่นนี่โอ้โหนี่โดนเราหมายหัวไปมาเด้ นายต้องโดนเราแบบตีนอนเอามันไม่ไม่เจอไม้ใช่ไหม คือด่านนี้มันมืดไงเราเข้าใจ อืมโอเคแขวนมาก่อนสักแบบสักรอบหนึ่งแล้วกันโอเคเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหคนบนเสามองเราได้ด้วยเหรอโอ้โหมืดขนาดนี้ ยังจะแบบยังจะมองเห็นเอ้ยได้เสียงคนปั่น นี่ก็ก็แก๊กอ่าแล้วเป็นน้องจิวจะบิงตอนนี้ ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่า อ่า อืมคนอื่นอยู่ไหนแล้ว แล้วก็สกิล skill ผมนี่คือแบบผมไม่ได้หมายหัวเลยนะตอนเนี้ยคือ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะแบบ ย่ำแย่หนักเอาการ เฮ้ยเครื่องหลัง เอ้ยดูดได้ไหมเอ้ยดูดได้ปั่นอยู่เหรอ เฮ้ยปั่นอะ แล้วผมดูดใครวะเนี่ยตอนนี้ อ่าชิบไก่ละตอนนี้คือ <laughs> ผมผมไม่เห็นใครเลยไม่รู้มันเฝ้าได้ปะโอเคลองดูก่อนดิเฮ้ยได้ด้วย ใครวะเนี่ย อ่าเฮดที่ขวเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเจอคนนี้เฉยเอาเราซ้ำได้ปะอ่าไหนๆก็ไหนแล้วมามาไล่เลยแล้วกันตอนนี้ อืมอ๋อมีคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ได้ข่าวว่าโนเพิร์ดออนใช่ปะจะนั้นซ้ำได้ไม่น่าไปแทงหลังคิดว่า คือไม่ต้องไปแบบ ติดลงตีเล่นมากขนาดนั้นก็ได้ อืม นี่แล้วผมก็เจอเฮดที่คุยข้างหลังนี่บาผมก็ไล่เลยไง เอียงคอดูดอืมโอเคดูดได้สักทีนึงแต่โอ้โหหาย เหมือนจะอยู่ตรงนี่หลังลานประหารนี่นี่วันนี้เพื่อน อันนี้คือผมไม่รู้ผมคิดไปเองว่านะแต่ผมรู้สึกว่าตัวเตลในโหมดนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ โอ พี หนักมากและยิ่ง Ghostface มันแบบตัวมืดๆดำๆอย่างเงี้ย อืมมันจะมองยากกันหน่อยอืมแขวนมาก่อนคนนี้คนที่เฟสแรกด้วยตอนนี้มี เฮ้ย ได้ยินเสียงอ่ะนั่นนั่นอืมได้ยินเสียงคนฮิวตอนนี้ฮะคนนี้คือจะตายละโอเคขออนุญาตดูนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยแขวนได้ดีๆดูไหมมากสุดดูไหมโอเคมากสุดละเดี๋ยวค่อยแบบ อืมเดี๋ยวค่อยดูใหม่ดีอะก็แขวนให้ตายก่อนแล้วกัน คือไหนๆเราก็โนเพิร์นออยออนแล้วฮะเราสู้เขาค่อนข้างที่จะแบบ ยากมากโอ้โหมืดตื้ออันนี้คือมืดตื้อจริงๆเนี่ย เอ่อแต่ความรู้สึกส่วนตัวนะผมผมมองว่า มันมันควรเป็นแบบ Dead by ที่ควรจะเป็นเลยในความรู้สึกผมอะ <laughs> มันก็สนุกไปอีกแบบนะแต่ ผมมองว่า ในแบบปกติดีกว่าไม่ต้องไปฝืนขนาดนั้นก็ได้เอาว่ะ ไหนไปเห็นตัวเราใช่เพื่อนหึคือแบบนายกำลังจะฮิวไงแต่เราแบบตามรอยเลือดมา ไม่เห็นไฟ แอะโอเคเราจะพังก่อนให้เขาฉีกอ่าแล้วฉีกจะบิง สวัสดีโอ้โหมืดตึ๊บ คือถ้าเกิดแบบเราหูฟังไม่ดีหรือแบบเฮ้ยคนจะบล็อกเพื่อนว่ะโอ้โหหูฟังไม่ดีหรือเรามองเลือดไม่ดีนี่คือแบบเรียบร้อยเลยเนี่ยอะไรก็ได้มาหมันไส้หมันไส้แต่เมื่อกี้ละอ่ารอ skill cooldown แป๊บนึงเนาะ แป๊บเดียว ดูดมาเรียบร้อยแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้เป็นขอบ map เพื่อน นายจะไปไหนเอ้ยนี่มันพยายามหลอกเราบอกคนนี้คนนี้โคตรสุด โอ้โหถ้าเกิดผมฟังไม่ดีนะผมลงไปแล้วคนนี้ เรียบร้อยโอ้โหออร่าสอดใกล้ก็ไม่เห็นด้วยเอาเอาเอาโอ้โหพยายามฮิวก่อนด้วย มาแล้วผมนี่ไล่คนนี้ดีกว่าเนี่ยเอาคนแบบเอาคนไม่เจ็บไปแหละ อืมพยายามเจ็ดจุดสองด้วย โอเค คือในความรู้สึกผมนะผมมองว่าการที่เซอร์มัน no perk no on ด้วยมันรู้สึกแบบมันแฟร์ดีอะคือต่างคนต่างไม่มีอะไรแบบโกงๆใส่กันอย่างเงี้ย มีแต่ skill play ล้วนๆคนนี้ก็ phase สองปะเท่าที่ผมรู้สึก อืมมา นี่ลีโก้อยู่ตรงนี้มาแล้วผมก็ อืมพยายามดูดก่อนทีนึง อันนี้ไล่คนนี้เลยคือตอนนี้จิวดูดได้เยอะมากเลยถึงแม้เขาจะปีกไปฮิวตัวเองหรือฮิวกับเพื่อนคนอื่นนี่คือก็น่าจะแบบได้ดูดรอบหน้าอยู่จิวมันจะไปช่วยเพื่อนเหรออันนี้คือ ผมเห็นจิวแบบเนี่ยพยายามจะมาช่วยตีไปเก๋ผมผมมองกันย่อกัน ย่อก่อนตอนนี้พยายามฟังเสียงมาฮะ มาเราเป็นตัวเตวอะเล่นแบบ เตวเตวแล้วกัน เอ้ยเอาว่ะโอ้ยจิวมันอ้อมมาช่วย โคตรโหด ไปแล้วปะอ่าไปแล้วไปแล้วนี่ผมพยายามเดินตามเลือดอยู่ตอนเนี้ยนี่เดินตามเลือดอยู่ หวัดดีเพื่อน รอคนฮิวกันเสร็จก่อนตอนเนี้ย แต่เอเอาโอ้โห อันนี้คือรู้เหรอหรือว่าไงอยู่ดีก็ออกมาเฉย โอเคเดี๋ยวๆก็แบบอืมดูแล้วเสร็จแล้วมาก็เรียบร้อย อืมเข้าหน้าไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยืนมองหน้าทำไมตัวเองไม่ยอมแบบฉีกไปโอเคผมเจอตำแหน่งตีฟนะ มาผมไปไล่ตีฟดีกว่า เฮ้ยนี่ผมเจอแล้วตีฟแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่สวัสดีเพื่อน <laughs> ตกใจไหมเพื่อนอยู่ดีแล้วก็แบบเข้าหลังมาตีนาย โอ้โหหลุมอยู่นี่โอเคเพื่อนไปเดี๋ยวหลุมก็เกิดแบบตรงหน้าละไปเพื่อนเจอกันใหม่ตาหน้า <laughs> โอเคตาแรกตัวเตียวจบไปด้วยความแบบอืมสวยงามมากๆอืมจีจีผม อุ้ยด่านโรงพยาบาลเฉยโอ้โหแล้วก็ตัวดีเดียวนะโอ้โหด่านนี้มันก็มืดอยู่แล้วนี่ใช่ปะ แล้ว <laughs> แล้วแล้วยิ่งไปเจอในโหมดนี่อีกบอกเลยว่าคือแบบมีกรีดแตกแน่แต่ตอนนี้ผมหาใคร ไม่เจอเลยดีแล้วเจอสักทีแต่เอเพื่อนด่านนี้มันมืดไง เรียบร้อยแล้วด่านนี้มันโคตรมืดโอ้โหแล้วตะกง skill ผมคือไม่ไม่เห็นแถบ ข้างล่างด้วยคืออย่างนี้ก็คือค่อนข้างที่จะกะยากเอาเรื่องเลยเด็กอย่างนี้โอเคแต่อย่างน้อยได้คนแรกไว้ก็โอเคแล้วฮะ อืมแขวนมา คือไม่รู้ว่าเป็นแบบ น้องจิววาเลนไทน์คนเมื่อกี้ไหม อืมผังไปก่อนโอเคเราจะเราจะทิ้งเนาะให้สมกับเป็นโหมดแบบโหมด lights out หน่อยโอเคทำทำทรงทิ้งก่อนนี่แล้วก็ นี่มาหาคนนี้กันโอ้โหมันแอบปั่นตรงนี้ตั้งนาน เอ่อโอ้โห อย่างนี้ไล่ยากเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้โหตรงนี้เป็นจุกเด็กด้วยตรงเนี้ย ทันป่ะผม ทันป่ะทันป่ะทันป่ะ ทันป่ะโอ้โหไม่ทัน โอ้โหแล้วคือไม่เห็นแถบข้างล่างครับผมมันค่อนข้างที่จะแบบ จะ ไล่ยากหน่อยโอ้โหหายเลย คือตัวตัวเองก็คือแบบ อืมก็ดำดำหาไงก็หาไม่เจอ แต่ผมลองอ้อมแบบ สักรอบดิ อ่าแดดแดดแล้วเจอจะบิงบอดี้เพื่อน <laughs> คือมันจะมาเนียนปั่นให้ได้ไงมาดินายแบบจะจุกเด็กใส่เราอย่างนั้นเลยเพราะว่าตัวหย่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะน่าจะเก่งในโหมดนี้มากเพราะว่าตัวหย่อยเนี่ยมันมันขึ้นชื่อในเรื่องของการที่ถ้าเกิดเราเข้าประชิดตัวเซอร์ได้อะเซอร์ก็จะรอดยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วยิ่งโหมดนี้นี่คือแบบโอ้โหมันไปกันไปมาก มาดิแล้วยิ่งโหมดนี้ก็คือแบบอย่างที่เห็นเลย อ่า ทันอยู่ทันนี้อืมทันอยู่ โอเคผมขอแบบ โอ้โหว่าจะขอเดินมาคุมแบบ สักหน่อยอาตาเอ อาตาเอ <laughs> บอกแล้วโหมดเนี่ยคือมันจะเก่งมากเว้ยแล้วแล้วอย่างที่ผมคุยไว้คือมันประชิดตัวเซอร์แบบอย่างโคตรโหดอะ อืมไปอยู่อิชิมุระ เมื่อกี้จิวล้มแถวนี้โอ้โหจิวล้มแถวนี้เอามาดิ มาดิแล้วก็อืมลงไปอีกสักคน <laughs> ผมบอกแล้วว่าหย่อยเก่งในโหมดนี้ <laughs> แล้วยิ่งด่านนี้คือแบบด่านนี้คือ โอ พี มากอะกำแพงมันเยอะอะมันไม่มีทางเห็นตัวเรากับตัวเราก่อนอยู่แล้วอะ ไป เฮ้ย ผมได้ยินเสียงจิว อยู่แถวนี้เมื่อกี้ ไปแล้วก็ไม่รู้ อ้าวเพื่อนตะเอ๋ นายจะมาแบบมาโซ่เพื่อนอย่างนี้ไม่เนย แล้วก็โอ้โหบอกดิเอาเอาทางตันที่หว่าข้างหลัง ทางตันที่หว่า แอะ มาผมตามมาโอ้โหห้องนี้ ห้องตันอีกแล้วว่าแล้ว เป็นห้องตันยังไงก็คือแบบต้องโดนอ่าดีไงคือเราเป็นคนที่เซียนแมปไงคือแบบเซอร์มันจะแบบ อืมจะหลงเรามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ไปคนที่ phase แรกตึงๆด้วย คือถ้าเกิดเราจะเล่นเฝ้าแบบ จริงจังนี่คือแบบเราสู้แบบสบายเลยคนนี้จะคานหาเพื่อนเหรอไม่ยอมอะแขวนก่อนแล้วกัน อืมจิวไปอยู่คนนึง อ่าได้ได้มาจริงมาจริง แล้วคือ อืมมาจะบิง ทันปะทันปะอย่างงี้ทันปะ อืมอย่างนี้ทันเอาแล้วผมเจอคอเด็ดพอดีเลย <laughs> โอ้โหหย่อยโบดนี้ไม่โคตรก๊อดอ่ะ อืมเรียบร้อยล้มสีตึงๆเอาจริงผมมองว่าที่ก๊อตมันไม่ใช่ตัวหย่อยนะว่านั่นไปที่ด่านมากกว่าคือใน ในโหมด lights out เนี่ยคือยิ่งแสงมันน้อยอยู่แล้วและยิ่งไปเจอด่านโรงพยาบาลอีกผมว่าด่านโรงพยาบาลมันไม่ควรจะมีในโหมดนี้เว้ยคือดูสิฮะกำพงกำแพงอย่างเงี้ยคือ killer คือแบบได้เปรียบชิบหายแหละ โอเคหย่อย กับโหมด lights out แล้วก็ด่านโรงพยาบาลโอ้โห god tier ชิบหายโอเค จี จี แล้วกันนะผม
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับ คิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ หรือสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้เลย เอาวะรอบนี้เป็นด่านญี่ปุ่นด้วย โอเค อันนี้เป็นด่านอะไรเอ่ยน่าจะเป็นด่านน้องลินป่ะโอเคขอลองเดินหาก่อนเฮ้ยรำคาญเสียงเครื่องชิบหายเลยนี่ปั่นอยู่กับผม เต้ มาเพื่อน โอ้โห เต้จะมุดไหมโอ้โหไม่ยอมมุดด้วย อ่าตะตุบอยู่โอเคคือผมลองลองดูกับลีเจียนว่ามันจะโอเคมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดเล่นกับ อ่า โหมดนี้กับลีเจียนเออโหไม่ไม่ตุ๊บๆเลยเหรอ อันนี้คือปั่น อีกฝั่งหนึ่งของ map เลยเหรอจริงปะเนี่ย โอ้โหอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ map จริงคือเราเกิดกลาง map แบบไม่แปลกใจที่เซอร์มันจะแบบ มันจะมาเกิดแบบกระจายกระจายโซนกันนี่จะติดแล้วเอ๋เพื่อน โอ้โหโอเคเราก็อืมวิ่งตามไป เลยไงอ่านี่ไงคือเซอร์เกิดกระจายโซนจริงครับผม คือถ้าเกิดเซอร์ปั่นแย่อย่างเงี้ยคือเราค่อนข้างที่จะแบบ อืมแย่ อืมแย่เอาเรื่องเลยเอาแล้วเสียไม้เฉยมาถ้าเกิดตุ๊บๆนะผมจะปล่อยแห่เลยแล้วผมจะแบบเดินดิ่งไปหาเขา ทันปะอ่านี่ไง โอเคผมก็ปล่อยแห่เลยไงอ่าขอแบบขออ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนน่าจะไม่เห็นผมคิดว่า นี่นี่จะติดแล้วเตะเพื่อน อ่าเสียไม้เพื่อนเสียไม้โอ้โหไม่ยอมเสียไม้คนนี้โคตรงกเลยอะงกไม้บ้านเล็กเกินเหตุอะ อืมคือถ้าเกิดในเมื่อเซอร์เขาปั่นแยกกันอย่างนี้มีโอกาสสูงมากที่เซอร์เขาจะไม่ฮิวกันในเร็วๆนี้นะฮะคือถ้าเกิดจะฮิวก็คงต้องแบบอ่าวิ่งหาเพื่อนอะแต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าหากันเจอหรอกอ่าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ติดแบบ ติดแบบตรึงๆอ่าขอลองแบบ เดินมาดูเครื่องนี้ก่อน เฮ้ยเครื่องที่ปั่น จะติดแล้วโอ้โหโหดเกินแต่เอเพื่อน หนีตกใจเพื่อนอยู่ดีแล้วก็โผล่มา คือแล้วชุดลีเจียนชุดนี้คือแบบ มันดำด้วยไงอ่าผมก็เดินกลับไปคุมบ้านเล็กก่อนผมคิดว่าน่าจะมีคนแบบ เดินดิ่งมาช่วยแหละฮะคิดว่าจะได้แบบลมสองลมสามในเวลาอันสั้นไหม อ่านี่ไงแล้วมาจริง ใครช่วยเอ่ยเบก้าปะ อ่า จีนเป็นคน เต้อ่านี่ไงคนนี้จีนเป็นคนที่เพิ่ง ลงแบบลงจากเสามันไม่ใช่จีนดิมันชื่อว่านะลืมเออชื่อเจนโอ้โหผมก็แบบ คิดชื่อนานกว่าจะคิดออกโอเคเพื่อนลงห้องวีต่ออีกรอบแล้วกันเอ้า แล้วใครมาอ่านโดดห้องวีตรงนี้วะเนี่ย เจนเหรอ เจนแบบไม่ยอม ไม่ยอมไปไหนเหรอหรือว่าไงหรือสะกิดเครื่องอยู่ น่าจะแบบ อืม ดูทรงน่าจะสะกิดเครื่องอยู่ อ่าคอเด็ดลุกขึ้นมาแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะฝืนปั่นต่อในความรู้สึกส่วนตัวนะโอเคขอแบบอ่านี่ไงตอนนี้เครื่องเหลือสามเครื่องนะถ้าเกิดผมแบบ ผมจำไม่ผิดขอลองเดินอ้อมมาก่อน อ่าเขาจะฮิวกันปะ ผมว่าฮิวแน่ เดี๋ยวเขาสึกผมนะแต่คือฮิวไหนก็ไม่รู้โอ้โหแล้วคือไปช่วยจริงตอนนี้ ผมได้เสียงอยู่ตรงนี้ เต๋ <laughs> ผมได้ยินเสียงคนปั่นอยู่ตรงนี้ อืมไม่หลับไม่จำโดนทัตเกหลายรอบแล้วนายอ่ะ เออเขาจะปั่นต่อป่ะโอ้โหปั่นต่อตอนนี้เครื่องเหลือสองเครื่องแล้วฮะตอนนี้ คือเขาคือเขาเล่นปั่นไฟกันแบบ แบบไม่สนโลกเลยนะอ่าแต่เอเพื่อน เอ้ยเจียวโอ้โหคนนี้มองหลังโคตรเซียนคนนี้ โอ้โหรู้ได้ไงว่าเราแบบเราดักอยู่อ่ะ อ่ามานี่แต่นายก็ไม่เห็นตัวเราอยู่ดีมันมืด อ่าเขาเดินมาคุมฮุกก่อน โอ้โหเราช่วยจริงเป็นคอเด็ดที่ชุดเหมือนกันด้วย แต่เพื่อนลองมา ลองมาทีนึงอ่าเรียบร้อยต้องโดนจนได้โอเคแขวนก่อนคนที่เฟสสองอะตอนนี้เครื่องเหลือสองเครื่องกันนะเราติดเลยไม่ได้อะ ว่าตอนนี้ผมเชื่อเบกก้าน่าจะแบบน่าจะเนียนปั่นอยู่ อืมโอ้โหแล้วคือเขาดึงจีนแบบไวๆเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวอ่ารอยเลือดตอนนี้คือเราทำเดี๋ยวผมตามถูกปะเนี่ยโอ้โหไม่ถูก เราทำเซอร์จะบอกทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะระแวงกันอยู่เอ้ยใครมาช่วยเนี่ย โอ้โหเป็นเจนแบบ เอ้ยโอ้โหว่าจะหลอกโดดคนนี้โอเคเพื่อนนายไม่เห็นตัวเราหรอกตัวเรามืดตึกมืดตึกตื้อเลยหลอกสักรอบดิแต่เออาต้องหลงไปได้อะ อืมแล้วผมจะรอตายากทำไมไว้เนี่ยมันโนเพิร์ก อืมไปเพื่อนขึ้นเสาไปอีกสักรอบหนึ่ง แล้วนี่อะไรเนี่ยระเบิดเครื่องปั่นเหรอหรือว่าฮิวกันอ่าขอพยายามแบบ เดินอ้อมดูก่อนทำไมผมรู้สึกว่าด่านนี้มันมืดกว่าทุกด่านที่ผ่านมาเลยอ่ะจริงนะคือมันมืดจริงดูดิคือดูเซอร์แบบตั้งตัวแทบไม่ได้เลยอ่ะ คือด่านญี่ปุ่นมันมืดขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โหแทบไม่เห็นแบบ คือถ้าเกิดไม่จ่อหลังนี่คือแทบไม่เห็นจริงก็ได้ เอาว่ะเกิดการช่วยเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ อืมแล้วตอนนี้คอเดตคนที่สี่คือไปหายเจ็บไหนก็ไม่รู้โอ้โหอย่างนี้ดูทรงน่าจะแบบรีก็มันอยู่นะตอนนี้โอเคขอสัก skill จิ้มก่อนแบบสักทีสองทีแล้วกัน นกบินแถวๆนี้นะฮะผมคิดว่า เขาน่าจะ regroup กันอยู่แบบ ใกล้ๆนี่แหละ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะแบ่งคนนี่แบ่งคนมาช่วยแล้ว แต่เอเพื่อน มาโอ้โหอยู่นี่หมดอืมอยู่นี่หมดเลย คนนี้ตาละปะเอ้ยเอาอะเชียวโอ้โหผิดตู้กูถามจริง อะไรจะแบบ timing เป๊ะขนาดนั้น โอเคจิ้มไปก่อนทีนึงตอนนี้สองจิ้มเลยฮะตอนนี้มีคนปั่นอยู่บ้านใหญ่นี่นี่ คนนี้ตาละปะถ้าเกิดใจผิดอะ เอาโอเคตอนนี้สามจิ้มนะถ้าเกิดได้จิ้มคนหนึ่งนี่คือมีคนการันตีล้มแน่อย่างเงี้ย มา อะไรได้ปะอะไรปะเอาสุดเลยปะ โอเคแล้วเจอคนนี้พอดีด้วย มาแล้วผมก็อืมไหลต่อเลยไง รู้สึกว่าคนนี้ก็ตาละปะถ้าเกิดใจไม่ผิดเอ่อจะไม่ได้จริงไม่รู้คนเด็กคนไหนอะ โอเคที่แน่คือแขวนก่อนแล้วกัน ไป โอเคตายจนได้โอ้โห คือเครื่องมันเหลือสองเครื่องแล้วคือเราจะแบบเราจะติดเล่นมากไม่ได้อะอืมคนนี้เฟสแรกเอ้าเฟสสองดีกว่าผมแขวนตอนไหนวะจำไม่ได้จริง โอ้โหปั่นอยู่บ้านใหญ่กัน อันนี้คือไปแบบโอ้โหปั่นแยกด้วย ยังโคตรสุด อันนี้คือแบบ เอ้ยเอ้ยดีเสียงอันนี้คือสุดจริงทุกคนอันนี้คือเหมือนเขาพยายามกันแบบอย่างสุดยอดมากอะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหพับตอนไหนแล้วไม้อันนี้จำไม่ได้จริง โอเคเพื่อน มูนวอล์กมา ได้ปะโอ้โหไม่ได้เลยคนนี้มันมองหลังแบบโคตรเซียนเอาแล้วฉีกด้วยปะเนี่ยโอ้โหแล้วฉีกจริง เอ้าอันนี้คือ ลีกุ๊กมันอยู่เหรอ ลีกุ๊กอยู่นี่ชัวร์นี่ไง ลีกุ๊กมันอยู่นี่จริง อ่าแล้วเหมือนเบก้าจะจะอยู่แถวนี้ อ่าเบก้าอยู่นี่จริงแล้วผมไม่ได้พังไม้ด้วยโอเคเพื่อน ขออนุญาต จิ้มไปก่อนสักทีนึง โอ้โหแล้วคอเด็กเดี๋ยวคนดึงผมแบบอ๋อเปิดประตูอยู่นู่น อ่าผมไม่น่าเก็บคนนั้นได้แล้วนะที่ผมตอนนี้นะ นี่ผมได้เสียงเปิดประตูอยู่คือแบบกำลังดังออนๆอยู่เลยตอนเนี้ย อืมนอนไปก่อน จะกล้าปะจะกล้าช่วยปะ ผมว่ายังไงก็ไม่กล้ามา อ่าประตูนี้ดิใช่ปะถ้าเกิดจำไม่ผิด เฮ้ยอ้อมไปช่วยอยู่ประตูนี้ยังไม่เจอ อ่ะอ่ะนี่ไง มาดึงแบบ ดึงเจนจริง เอา นี่ไงเจอคอเด็ดจนได้ โดดปะเพื่อน เอ้ยพยายามโดดด้วยโอ้โหคนนี้โคตรเก่งคนเนี้ย โอ้โหแล้วคือพยายามลากแบบ ลากให้เพื่อนด้วยแหละมาดิเพื่อนโอเคขอดักหน้าก่อน ดักหน้าปากซอยก่อนเอาคนนี้มันเก่งมากนะคนเนี้ยคือมองมองหลังอะไรคือแบบ คือเซียนจริง อ่าแต่ตอนนี้เบก้ากำลังจะคลานออกประตูแล้วผมขอไปหาเบก้าก่อน โอ้โหเบก้าลุกขึ้นไปแล้ว อยู่ไหนวะน่ะ อ่าอยู่หน้าประตู <laughs> ดีที่แบบเดินดักหน้าประตูอยู่โอเคโอเคขอ ขอแขวนไว้ด้วยก่อน คือไม่รู้ว่าตายหรือยังแต่ที่แน่คือขอแขวนก่อนคนนี้ตายแล้วปะถ้าเกิดจะผิดเอาคนนี้ตายแล้วเอ้าแล้วเจอเบก้าจริง แล้วทำไมเขาไม่ยอมออกประตูไปเลยอ่ะโอ้โหคนนี้แบบ อืมรักเพื่อนเกินโอ้โหเกมอย่างตึงตานี้ ดีนะด่ามันมืดเซอร์ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชินกันโอ้โหเล่นมาสามตาเพิ่งมาตึงกับตานี้โอเคแต่แล้วก็คือแบบเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากโหมดนี้ก็ตื่นเต้นเร้าใจดีโอเคทีผมเจอใหม่คลิปหน้าครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっとやるから。